สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official ค่ะ น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว มา โตกิโต สวัสดีค่ะ อุ๋งอิงออกแล้ว
มาทีละคนบ่ได้ไปใส่เอา
ใส่เสื้อผิดอีกแล้ว เอาเสื้ออันเปิดมาใส่เห็นหยัง
นั่น เห็นแต่พอกันใส่ทวง ทั้งวันเลยอ่ะ ไปนอนอุ้งอิงเมื่อจะโมงหกโมงเช้าบ่ผม ป้า หกโมงเช้า
ลงไปอีกเรื่องอยู่ปตท
ลงแล้ว อึ้งล่ะบอกว่าอ้ายจะมาฝากลูกสาว
เออ
ก็บ่มีผู้ใดเห็น
อึ้งได้บักหลายหนึ่งมีหอดอึ้งตัวแดงๆไหมเป็นตาย่าน
มันเป็นอึ่งอ่ะมันเป็นพญาอึ่งอ่ะไม่กินเข้าไป
อุ้งอิงว่าอึ้งตัวแดงๆเป็นพญาอึ้งเด้
เนาะแม่นสุดๆอ่ะ
พ่ออำนาจแล้วต้มแซ่บๆเดี๋ยวแต่ว่ามีเครื่องต้ม
มันไม่ย่ำเสา
ได้อึ่งเยอะ
ก็มีสิวเห็นตัวหนึ่งกับ กับอึ่งปีนกับแพง
เนี่ย
อันนั้นเทียบ
เขียนอื้อปีนกับแพงเขียนตัวปาน เห็นพอดีกันเลยถ่ายกันแล้ว
เจ้าเฮ็ดไปพี่ เจ้าเฮ็ดกินไป
เฮ็ดเพื่อนแล้วมือเสา มันมีเครื่องยังวะ พวกต้นหงต้นหอม
พรุ่งนี้ไปท่าตูม ป้าดพระเอกแข็งอึ้ง
ซื้อร้านอาหารแล้วร้านเขาแล้ว ร้าน
เขามาแล้วค่ะ อีหลาอุ๋งอิงแต่งหน้าแล้วแล้วเมื่อคืนนี่
เขา หารถ
ขายไม่เต้น
รถทั้งหมดพอ โอ้ทุกคนคันที่มีสี่ล้อเนี่ย
อีแม่บอก ไปเข้าห้องน้ำบ่
ข้าวไหม ข้าวปะ ไปกินข้าว ที่เขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
อึ้งบักหลายว่าแม่นสองโลนี่ล่ะจับได้มื้อเช้า
พ่อหันมาซื้อหยัง พ่อหันเข้าไปซื้อ
โอ้ยลูกชิ้นซื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นมีตัวมาก่อน
อ้ายเจ้าก็แต่งตัวคือหมอลำแน่เจ้าเบิ่งข่อยเป็นตัวอย่าง
ใส่ มาล่ำตินี่
แม่น
คือจะโคตรโยติ
เอาเป็นหวยน้ำป่ะจ้า
เอามาแต่เอาหน้าถึงว่าบ่ละ มาแต่งัวให้น้ำ
เจ้าคือยังไทยบ้านนี่ล่ะอ้ายชิว
ชิวๆมัน คนรวยมีฐานะ ชิวๆมึงกูสิ
ๆนั่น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 เดี๋ยวมึงยังไปโจหามเล่า
เงินพอดีเงินกู ไปซื้อน้ำ
อะไรอยู่เนี่ย
ว้าว
อะไรอยู่เนี่ยละไอ้ล้อรอมันนี่ตัวใดลูก
หาเงินเพิ่มคนเมียจะมายืมเงินชาวบ้านเขา
ใจเลยไอ้เร็ว
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวบนเนื้อขางแน่เดี๋ยวบนเนื้อขางแน่
เดี๋ยวเอ้ยผัวมาแล้วนี่
บาทบาทพี่บาท
ก็ตั้งกันเนาะ
เวลาเมียมาอยู่ผัวกันละเรื่อง
เวลาผัวอยู่เมียบ่ล่ะเมียก็ด่าเลย
เออ
เข้าไปที่ค่ะเมียบ่เต้นผัวก็เต้น
เออ
ลูกพ่อแม่
เออ เป็นยังไง
ผู้สาวได้นี่
เป็นยังไงโดนแล้ว เป็นยังไง
หัวพญานาคโพมันกำลังโปง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวงูกับพ่อเลยมั้ง เอาหัวพญานาคเลยดิ
เสียนมันกำลังออกนะกำลังโปงอะสิเสียนมันกำลังโปงแล้วมันก็สิโผล่ขึ้นมาคักสิเห็นกับตา
เสียงปง
หัวน่ะหัวกำลังออก
คือหยอดพระกระโดด เสียงปงเลย
อะไรวะ
เจอเลย เจอเลย
ว่านี่ม้วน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 
แตงมวนมองไหนลาแต่งโต๊ะจะมาแล้วแล้วบ่ได้ขึ้นหอดได้พี่ ใส่เกลือพูดยังเรียบร้อยเด้
เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมขึ้นห้านแล้ว
แต่งตัวยังงามเนาะ
สุดใดมือขึ้นนี่
ต้องผมมันจะเท่ เรียบก่อน
วัดจุเค
โอ้ยผมมันเท่ไหน รองเท้าปวดโอ้ยดีเนี่ยแต่งตัวมาลุยฝน
ว่าบอลโจแล้วขึ้นไปแล้วก็จ้องคน
ลาบอกแล้วว่าอย่าเอิญมันมาไปไหนมันมา
เสียงคนประหยัดคนเนี่ย
ได้ยินพอโจเบาบ่ขึ้น
มาแล้วมาแล้วไปไหนเอิญมันมาเดือนนี้
ว่าเสียงคนประหยัดฝนแน่เพิ่นว่า
มาของแท้มาแบบบกลับเถื่อนี้
คนมาฝนตกตอนไหนฝนตกตอนไหนเล่นตอนนั้นผมพวกสอบตื่นมาว้าวคือแจก
หกโมงสิบห้ายังเล่นลิ้นปอกแปกปอกแปก
ที่ลูกชิ้นเนาะ
แม่หน่อยไปห้องน้ำ ในรถไม่มีแม่หน่อย
เดี๋ยวจะเข้ามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเข่าไป
เอารถที่ไหนอ่ะ
เอา
รถใด ไม่ถึงอะไร
พ่อฮอตดิทวีศักดิ์
เออ
นี่
เลย
เต็ม
ปักไปตะไคร่มือนี่
ไปหาสัตว์ตะไคร่เด้อ
ปักเขาเอิ้นปัก ปัก
ซักซักลง
ซักเลย ซักเพิ่นมีแต่เถ่าเก่าได้เบานั่น
หายเลยเนี่ยปักปุ๊บหายเลย
แม่นี่ล่ะเบิ่นพ่อใหญ่
เมื่อวานเนี่ยลืมเมื่อวานเนี่ยลืม ขอโทษหลายๆขอโทษที่มันหลาย
มันเป็นน้ำเจ้าใจ
แมน
ผมเพิ่งรู้เลยว่าผมตื่นมาผมเพิ่งรู้
ของลาเด้
ให้แล้วไม่ใช่
ให้แล้ว
เออเอายืมก่อนยืมก่อนเอายืมก่อน
ว่าหยอก
เอาไหมนี่ มีเยอะกำลังจะแจกกำลังจะ
เอาไปแจกนะเวทีเนี่ยล่ะสิไปโยนให้
เออ
นั่น
พ่อกินบ่
กินก่อน
มักสีใดสีลุงกับสีชมพู สีสีเหมือนพี่บัตกับสีชมพูเอาสีอะไร มักสีใด สี สีชมพูกับสีลุง
สีอะไรสีเสื้ออะไรสีอะไร
สีนี่แหละ สีซื่อๆสีลุง
น้องอุ๋งเป็นคนชอบสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง
ลองไป
ต้องหันมัน
พี่ฮอนดี
ไปแจ้ง
อ๋อแบบ
ก็นั่งดีๆนะเจ้าก็จะไปนั่งตึ้ง
จอคออยู่ สร้างตำนานในการแม่นพระเอกพันดีนะครับ
มื้อนี้เพื่อนนั่น เดือนที่หนึ่งเด้ เขาโหวต แต่ว่าตอนนี้ตาบ่ทันได้ <laughs> อากาศแบบนี้ตาพอปุ่มปูค่ะ นอนเบิดมือ
มันจะทางปาก ทางคอมันถึงร้องเพลงไม่ได้
ค่ะพี่น้อง
เทคนิคการกินลูกชิ้นสั้นสูง
ฮักไม่พร้อม
นี่คงจะ
ย่างดีๆเด้อมันสิมื่นมันมีหม่องเนาะมื่นอยู่
จะเล่นเร็ว
ลาสิตกบวกอยู่บ้างหั่นนี่
ที่ใส่เต้น
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่มันจะเมื่อย เป็นไง บ่ปกติบ่ โอเดโอเด
นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศถึงแล้วถึงแล้วนะคะ
ขาเนาะสูยืนโดนบ่ได้ไหม เป็นเก้าไหม
หัวไหลหัวไหลหัว
ลูก
จะว่าเห็นแบบ เทคนิคการถ่ายคลิป
แน่นอน
เบื้องหลังเนาะ
โทรศัพท์ไหมพี่น้อง
อุ้ยโทรศัพท์มาไก่เกี่ยว
เบื้องหลัง
โอ้ย
คือคู่กายแก้วปะ
หมอไม่เหมือนจะมาเหมือนอะไร
มันเหมือนพญานั่นแหม่พญาสูงๆในหนังไหมสุดยอดเนาะ
โยกเยก
เออ
หาเนี่ยจะเปรียบ
บูลลี่
อีนี่อีนี่
ฉันไม่ได้พูดอีเธอมันจะคุยหลี
เออ
รอ
สมเป็นลูกบรรยากาศใช่
อุ้ยฉันมันมันเป็นผู้ชายแทนข่อยมักมันแล้วนี่
มี
สามารถพูดแบบนี้ต่อหน้าผัว
โชคดีของมึงค่ะทราบเตะโชคดี
ขนาดนี้เป็นมั้
บอ
คนที่หนึ่งจะเห็นเป็น
คนเราสามารถพูดแบบนี้ต่อหน้าผัวได้เลยเหรอ
แมนตัวขนาดมันผี
ไม่ได้
เจ๊เหรอก็บุก
นานอิงลั่น ถ้าเป็นพี่เต้หนูก็ไม่ค่ะ
หน้าอะไรได้เลย
บ่ได้เด้
นะว่าไม่ยังพี่บานคืออะไร
หลงมนต์
เลยสวยเลยสวย
บอแมนเล่าขังไข่ได้กินเหงียเงียว เราก็เลยอยู่ไร
เอาไปมา
อาจารย์บาทเล่าขังไข่
ผู้ถือกระทำอยู่นี่สิวันนี้
บ่เจะหลงมนต์กิษณากาลีเป็นบ่
มึงนางไหลไปเลยจีได้เลยโอ้ยขอจะเบิกดังจะเบิกดัง
ตัวที่นั่นก็บอกไป
หรือว่ามึง
ลงเป่า
มันยังยี้กันกู
ซ้อมซ้อม
โอ้ ซ้อม ซ้อมยี้
ดังจีนมาจะใส่อีก
เจ้าสิรับเรื่องปวุฒิจิตไปเลย
ชอบไปชอบมาอุ้งอิงไปลองเทิงเวทีซะดอก หลงไป หลงเป่า
พี่นารับเรื่องการเป็นบท
ลงซื้อเปล่า
หลงให้หลงป่า ป้าดอุ้งอิงไปแจกเสือ พอการใส่ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
สองยังเอาไป